สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ครับ วันนี้คุณครูต่ายมีกิจกรรมมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กี่กิจกรรมครับ
ๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กิจกรรมนะคะ3กิจกรรมค่ะ กิจกรรมที่1กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ กิจกรรมที่2กิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ กิจกรรมที่3กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ
ครับ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ทั้ง 3 กิจกรรมพร้อมๆ กันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
มาพบกับกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ วันนี้คุณครูอาร์มและคุณครูฟ้อง มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆทำคือ กิจกรรมเคลื่อนไหวตามเสียงสัญญาณครับ
ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆสนใจมีความสุขแสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลง จังหวะและดนตรีได้ค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหว
ตามเสียงสัญญาณกันได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเคลื่อนไหวตามสัญญาณเสียงแทมมารีนนะคะ แบบนี้เลย คุณครูจะให้เด็กๆคิดท่าทางเป็นสัตว์น่ารักน่ารัก4ตัวดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีครับ
ครูฟ้องเป็นตัวอะไรบ้างคะ
เป็น นกกับกระต่ายค่ะ
ครูอาร์มล่ะคะ
ไก่กับแมวครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำเสียงสัญญาณแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ทำท่าตามสัตว์ที่ตัวเองเป็นทีละ1ตัวก่อนนะคะ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณหยุดแบบนี้ ให้เด็กๆทำท่าสัตว์ตัวนั้นไปหาอาหาร เช่น หนูเป็นไก่ใช่ไหมคะ พอคุณครูทำแบบนี้ หนูก็ทำท่าจิกข้าวสารกิน เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวหนูทำกันทีละ1คนนะคะ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว ใครจะเริ่มก่อนคะ
นก
คุณครูอาร์มเชิญค่ะ
กระตากกระตาก กระตากกระตาก กินผลไม้
ผลไม้
แมวทำไมวะ
ลองด้วย
เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันนะคะ เรียนรู้เรื่องประโยชน์และการอนุรักษ์ประเพณีตรุษจีนค่ะ จุดประสงค์นะคะของกิจกรรมวันตรุษจีนนะคะ 1. ฟังและสนทนาโต้ตอบ สอดคล้องกับเรื่องที่ฟังได้ค่ะ
ครับคุณครูต่ายครับคุณครูต่ายเคยได้เข้าร่วมประเพณีการแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตรุษจีนหรือเปล่าครับ
คุณครูเคยไปรับชมค่ะ
ใช่แล้วครับเด็กๆด้านหลังของเรานะครับจะเป็นคลิปวิดีโอการแห่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับแล้วคุณครูต่ายครับเราจะสามารถอนุรักษ์ประเพณีตรุษจีนของเราชาวนครสวรรค์ไว้ได้อย่างไรล่ะครับคุณครูต่าย
ประเพณีค่ะ เราก็ไปเข้าร่วมประเพณีนะคะอย่างเช่นไปไหว้นะคะ ไหว้เจ้านะคะที่ศาลค่ะ
ครับ ครับกิจกรรมงานประเพณีของเรานะครับจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ปีนี้กิจกรรมบางอย่างได้ถูกงดลงไปนะครับเช่นการแห่ในตอนกลางคืนนะครับถูกงดและการแสดงบางอย่างการจัดบูธอาหารบางอย่างถูกงดลงไปนะครับแต่เราสามารถเข้าร่วมประเพณีผ่านโลกออนไลน์นะครับด้วยวิธีการไลฟ์สดผ่าน Facebook ของกลุ่มเราชาวนครสวรรค์นะครับเด็กๆ
เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ
ครับกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาด้านจินตนาการนะครับและการเรียนรู้การเก็บของเข้าที่เมื่อใช้เสร็จแล้วครับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะครับคุณครูอาร์มจะให้เด็กๆวาดรูปภาพเกี่ยวกับงานตรุษจีนตามจินตนาการแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูอาร์มกับคุณครูต่ายดูในไลน์กลุ่มนะครับ
ค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมภาพของคนเก่งและเริ่มทำกิจกรรมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
การบ้านนะครับให้เด็กๆบอกวิธีการอนุรักษ์ประเพณีตรุษจีนของเราชาวนครสวรรค์ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูอาร์มกับคุณครูต่ายดูในไลน์กลุ่มด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้หน่วยวันตรุษจีนนะครับ การเรียนรู้ของเราในวันจันทร์เราได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีน วันอังคารเราได้เรียนรู้ความสำคัญของวันตรุษจีนนะครับ วันพุธเราได้เรียนรู้ของไหว้ในวันตรุษจีน การทำขนมเข่ง วันพฤหัสบดีเราได้เรียนรู้การแสดงในงานวันตรุษจีน และวันศุกร์วันนี้เราได้เรียนรู้ประโยชน์และการอนุรักษ์งานตรุษจีนครับ สำหรับกิจกรรมสัปดาห์นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย